ทำไงดีลูก เอ้า เอ้า ระวังเขากัดเด้อ ระวังเขากัดปีโป้เด้อ เอ้า เอ้า ระวังเขากัดเด้อลูก เอา เอาตายแล้ว โอ้ย ใครเข้ามาอยู่ในห้องป๊าป๊านี่ฮะ มันเข้ามาได้ยังไงปีโป้ ปีโป้ต้องจัดการให้ป๊าป๊านะ โอ้ย ป๊าป๊ากลัว
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ
ระวังเขากัดนะลูก อุ้ย เฮ้ย โอ้ย ปีโป้น่ารัก ปีโป้ ปีโป้น่ารัก อุ้ย ปีโป้ปกป้องป๊าป๊าเนาะ อุ้ย ปีโป้ปกป้องป๊าป๊า
สิงหาคม 2567 ผ่าน